สวัสดีครับพบกับร้านประทีปเจริญกิจครับวันนี้ร้านประทีปเจริญกิจนะฮะจะมีตัวนะครับเครื่องชงกาแฟนะครับตัวนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับมาแนะนำกันนะฮะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าฟังก์ชัน option แต่ละตัวเขามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เป็นตัว CRM สามศูนย์สองหก นะครับตัวนี้เป็นตัว auto นะครับนะฮะตัวนี้มี สอง ระบบนะมีทั้งระบบเติมน้ำกับสายดูดนะฮะราคาก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับก็โปรโมชั่นตัวไหนก็ลูกค้าก็สามารถทักสอบถามแอดมินได้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูการสกัดของเครื่องตัวนี้กันนะครับมามาดูตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัวเติมน้ำนะฮะ นะเราจะใส่น้ำตัวนี้ข้างหลังนะครับนะฮะ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนะฮะ อ่ะนะครับแต่ถ้าเป็นสายดูดก็สายดูดก็จะเป็นประมาณนี้ครับจะมีสายขาวๆแบบนี้ให้ก็จุ่มถังได้เลยนะครับนะ
ไม่ใส่ถังอ่ะ อันนี้
อันนี้ก็สามารถจุ่มถังได้เลยนะครับนี่เป็นสายดูดนะมีถังใหญ่ยิ่งดีครับยิ่งถังใหญ่ก็ยิ่งดีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาดูหน้าจอกันแต่ละปุ่มนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับตัวแรกตัวนี้นะครับจะเป็นนะครับ ปิดเปิดเครื่องนะครับนี่ตัวแรก ปิดเปิดเครื่องนะครับเครื่องเขาพร้อมใช้งานนะฮะทุกปุ่มนะฮะไฟจะติดทุกดวงเลยนะครับ แต่ถ้ามันกระพริบนะฮะให้รอมันก่อนนะครับแสดงว่ามันอยู่ในสถานะของน้ำไม่ร้อนนะนะครับอันนี้คือน้ำมันร้อนแล้วนะครับผมก็ warm ระดับหนึ่งเลย นะครับเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกตัวนี้ก็จะเป็น timer นะครับมีเวลาในตัวเลยเวลาชง นะครับเวลาชงนะครับจะมีเวลานะครับวิ่งฝั่งซ้ายมือนะครับ นะฮะเราทำ perfect shot ได้ก็คือเราอยาก
ถอนถอนออกมาแล้วก็สูบเข้า
วินาทีเท่านี้นะครับน้ำเท่านี้นะครับได้หมดเลยนะครับเราก็สามารถดูได้นะครับว่าอยากได้ perfect shot น้ำกาแฟเท่านี้ต่อวินาทีเท่านี้นะครับสามารถทำได้นะครับอ่ะนะครับนะปิดเปิดเครื่องนะปุ่มแรกจะเป็นปิดเปิดเครื่องสัญลักษณ์ก็แต่ละตัวก็จะอยู่ข้างบนตัวนี้นะครับนะฮะ นะตัวแรกก็จะเป็นปิดเปิดเครื่องนะครับ นะอันนี้ก็คือเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับปุ่มที่สองปุ่มต่อมาปุ่มนี้ก็คือจะเป็นน้ำร้อนเวลากดชงน้ำร้อนก็จะออกตัวนี้ นะเวลาเรียกน้ำร้อนน้ำร้อนก็จะออก ท่อนี้นะครับ น้ำร้อนจะออกท่อนี้นะครับ ส่วนตัวต่อมาตัวนี้เป็นแก้วกาแฟหนึ่งแก้วเห็นไหมสัญลักษณ์แก้วกาแฟหนึ่งแก้วก็คือ single shot นะครับก็คือเอาง่ายเมนูร้อนนั่นแหละนะครับตัวต่อมาก็คือตัวนี้ครับนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น double shot นะครับก็คือเมนูเย็นนะครับอ่า สามปุ่มนี้นะครับน้ำร้อนหนึ่งช็อตสองช็อตตั้งเวลาได้นะครับว่าอยากให้ อ่าเขาทำงานเนี่ยกี่วินะครับนะฮะตั้งได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็น manual นะครับเวลาเรากดชงแบบนี้ครับนะฮะเราต้องนะฮะ กำหนดเองว่าอยากได้น้ำเท่าไหร่นะครับแล้วก็กดหยุดนะครับพอได้น้ำก็กดหยุดนะนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นเข็มๆแบบนี้ก็คือเข็มแรงดันของปั๊มน้ำนะครับมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราอัดกาแฟใส่กาแฟเข้าไปนะครับตัวแรงดันถึงจะวิ่งนะครับแรงดันตัวนี้ก็สักประมาณสักแปดกำลังดีนะครับนะฮะ แรงดันแปดกำลังดีนะครับ ส่วนตัวต่อมาตัวนี้นะครับที่เป็นคันโยกคันโยกแบบนี้ก็คือ steam นมนะครับอ่า steam นมก็คือ นะครับผลักมาข้างหน้าแบบนี้นะครับก็จะเป็น steam นมแบบนี้นะครับเห็นไหมก็จะเป็น steam นมนะครับเวลาใช้เสร็จก็ ผลักกลับข้างหลังแบบนี้อันนี้ตัว steam นมตัวนี้จะเป็น manual นะ นี่ ผลักมาก็ทำงานนะครับแล้วก็ผลักกลับนะครับตัวนี้ มันเป็นระบบสองหม้อต้มสองปั๊มน้ำอ่าเป็นสามหม้อต้มสองปั๊มน้ำนะครับ เวลาชงพร้อม steam ได้รุ่นนี้ ก็คือทำงานควบคู่กันได้นะครับอ่า นะครับ ระบบน้ำทิ้งก็ยกถาดนะครับยกถาดมาทิ้งได้เลยดึงออกมาได้เลยนะครับเป็นถาดน้ำทิ้งนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสกัดตัวนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองตั้งค่าให้ดูนะครับว่าอยาก
จนไปสองชั่วโมง
ตั้งค่าเนี่ยนะครับตั้งแบบไหนนะครับตั้งอย่างไรนะครับเวลาตั้งก็คือเราต้องแพ็คกาแฟใส่นะครับอยากตั้งซิงเกิลก็คือแพ็คกาแฟใส่ซิงเกิลนะอยาก อ่าอยากตั้ง double ก็คือแพ็คกาแฟใส่ double ก่อนนะครับอ่าตอนนี้ผมจะตั้ง double นะผมก็แพ็คกาแฟใส่ก้าน double แล้วก็ใส่ก้านเข้าไปครับแล้วก็เอาแก้วนะครับที่เป็น
ค่อย
เอ็ม แอล นะครับมาลองไว้นะครับว่าอยาก
สกัด
อยากได้น้ำเนี่ยให้มันตัดที่เท่าไหร่ต่อกี่วิอย่างเงี้ยครับอ่า
สกัด
แล้วก็
มาจอดเลยใช่
ผมอยากตั้ง double ก็คือผมจะกดแช่ตัว double นี้ไว้กดแช่ไว้เลย นะครับ นะครับ
โอ้ว่าใส่
พอกดแช่เสร็จปุ๊บนะฮะ
ช่างเหลืองโลก
แล้วก็บวกลบได้นะครับนี่เราจะเอาเวลาเท่าไหร่ นะครับสมมุติว่าผมอยากให้มันตัดที่สามสิบห้าวินะครับพอตั้งเสร็จปุ๊บนะฮะปล่อยให้มันหายไปแบบนี้เครื่องเขาจะตัดที่ตามเวลาตรงนี้ครับนะเดี๋ยวมาดูใหม่อันนี้ผมอยากให้มันตัดที่นะครับ สามสิบอ่ะเดี๋ยวลองสามสิบดูกดแช่ไว้ นะพอเขากระพริบปุ๊บอ่ะบวกลบเห็นไหมจะมีบวกลบ นะครับอ่ะกดแช่ไปให้ดู อ่ะผมจะตั้งให้เป็นสามสิบนะอ่ะก็ลบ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 พอได้สามสิบปุ๊บปล่อยเลยไม่ต้องกดปุ่มไหนนี่เขาจะเมมเองคือแบบนี้ เวลาเรากดชงครับทีนี้ ตัวนี้เขาจะตัดที่สามสิบวิครับทีนี้อ่ะกดชง เดี๋ยวเขาดูนะครับนี่เวลาเขาวิ่งไปแล้วตอนนี้ เครื่องเขาจะตัดที่สามสิบวิเลยครับทีนี้ เดี๋ยวมาดูอ่ะ crema สวยๆเห็นไหมนี่ครับ ดู crema สวยๆนะครับ เขาจะตัดที่สามสิบวินะเพราะว่าผมตั้งไว้ที่สามสิบวิแล้ว double shot ก็จะหยุดที่สามสิบวินะครับ perfect shot ของผมจะอยู่ประมาณนี้ สามสิบวิต่อน้ำประมาณเจ็ดสิบห้านะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบนี่ครับเขาจะตัดเองแบบนี้เลยนะครับ นะฮะเวลาตั้งคือตั้งแบบนี้นะเหมือนตัวซิงเกิลเหมือนกันอยากตั้งซิงเกิลนะครับกดแช่ไว้ เนี่ยเขากระพริบนี่เขาจะหยุดที่ยี่สิบห้าวิใช่ไหมก็ถ้าบวกก็บวกไปได้เลยนะครับนะเดี๋ยวให้ดูมากดแช่ อ่าเขากระพริบอ่าจากบวกก็คือบวกเวลาตรงนี้ได้นะครับอ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เก้าสิบบวกได้เลยยาวเวลาเท่าไหร่นะครับ พอได้เสร็จปุ๊บปล่อยเลย เดี๋ยวเขาจะเมมเอง นี่ครับเขาเมมไปแล้วตอนนี้เครื่อง กดที่ single shot เขาก็หยุดที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดวิที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ นี่คือการตั้งนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ตัวชั้นครีมาจะประมาณนี้เลยเห็นไหมหนาๆอย่างนี้เลย นะครับรุ่นนี้สกัดดีมากเป็นระบบสามหม้อต้มสองปั๊มน้ำนะครับเห็นไหมครีมาจะหนาๆอย่างนี้เลยนะครับ ตั้งค่าง่ายนะครับ น้ำร้อนก็ตั้งได้เหมือนกัน น้ำร้อนก็เหมือนกันเลยเวลาจะตั้งก็กดแช่ไว้เหมือนกัน นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือการใช้งานของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ราคาเฉพาะเครื่องหรือราคาเป็นเซ็ตเครื่องบดเครื่องชง เครื่องปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับทักมาสอบถามแอดมินได้ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะฮะสามารถทักสอบถามแอดมินได้นะครับนะมีโปรโมชั่นมีส่วนลดอะไรแถมอะไรบ้างตอนนี้ทักสอบถามแอดมินได้เลยนะครับอ่ะท่านไหนสนใจนะครับ สามารถทักเพจร้านประทีปเจริญกิจนะฮะหรือว่าติดต่อกับน้องแอดมินได้เลยนะครับนะฮะน้องแอดมินรอตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับอ่ะตอนนี้ก็ท่านไหนสนใจที่บอกคือนะฮะฝากนะครับร้านประทีปเจริญกิจไว้ด้วยครับ